แล้วก็วงนี้ ผมบอกพี่อุ้ยอ่ะให้วิ่งขอบวง เลาะขอบวงไปแล้วขึ้นเนินนี่ ขึ้นมาอยู่เนินนี้ก็ได้เนี่ยรอดแล้ว เขาบอกว่าเขาไปไม่ได้โล่ง ลองดูดิโล่งจริงไหมไอ้พวกที่อยู่นี่ เนี่ยมันจะโดนยิงแค่แป๊บเดียวแล้วมันพอถึงเนินปุ๊บมันก็หยุดแล้วอ่ะมันก็ยิงไม่ได้แล้วอ่ะ และอย่างคือถ้าเกิดมันอยู่ตำแหน่งนี้จริงๆอ่ะเนี่ยต้นไม้บังมองไม่เห็นเลย อ่ะลองดูตัวนี้ อันนี้ มองเห็นแค่นิดเดียว คือมันควรที่จะชิดเนินนั้นได้ก่อนที่ไอ้ตัวเนี้ยจะมา เนี่ย คนที่จะแบบไปเนินเนี้ย ก่อนที่ไอ้ตัวเนี้ยมันจะมาลอยหลัง ถ้าเกิดเขาฟังผมนะ แล้วไปตั้งแต่แรกเขาจะได้ยิงไอ้ตัวเนี้ยฟรี แล้วก็มาพูดว่าอ้าวเฮียหลังมาจากไหนวะนั่นแหละ ผมก็บอกไปแล้วไงว่าเนี่ย มันมีเนินวิ่งได้มันจะวิ่งไม่ได้ IGL อย่างตำนานเลยเนี่ยโหดจัด